โอเคครับผมก็มาอยู่กับผมนะครับคิวเต็มเครื่องก็สวัสดีวันพุธที่ 18 ธันวาคมด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลวันนี้นะครับก็มีหลายคู่ให้เลือกเชียร์และก็น่าติดตามกันนะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้ตัวหน้าช่องอย่างธนายูเวนตุสกับกายาลี่ก็มาตามนัดนะครับผมให้ไปที่สกอร์สูงก็จบ 4 ประตูพอดีคำเลยเท่ากับว่าตัวหน้าช่องที่ผมวางเอาไว้ให้มา 2 วันติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลวันนี้ผมคัดมาฝากพี่เพื่อนๆหน้าช่อง YouTube 1 คู่ด้วยกันแต่ก่อนที่จะไปรับชม 1 คู่ที่ผมนำมาพรีวิวนี้หากเพื่อนๆหน้าช่อง YouTube ต้องการเพิ่มเติมมากกว่าตัวหน้าช่องที่ผมวางเอาไว้ให้ @QT19 เข้ามาครับหรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้เข้ามาได้เลยในครอบครัวเต็มเครื่องครบหมดในวงจรฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นในด้านบอลสดชุดวงการ3ชุดวงการสูงหรือว่าตัว signature ตัวเน้นเราจัดวางไว้ในครอบครัวเต็มเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับหากพี่เพื่อนๆหน้าช่อง YouTube สนใจไปดูแนวทางเพิ่มเติมเปิดใจเข้ามานะครับสำหรับเดือนธันวาคมก็มีกิจกรรมสำหรับสมาชิกใหม่500เลือกรับไปได้เลยเสื้อฟุตบอลฤดูกาลใหม่1ตัวสามารถเลือกไซส์ได้ด้วยเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีกิจกรรมในครอบครัวเนี่ยเป็นทางด้านสเต็ปผิดหมดสามารถรับเงินคืนได้นะครับก็รายละเอียดตามภาพนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพบนหน้าจอเอาไว้ให้นะครับส่วนใครที่สนใจเข้าไปในครอบครัวเต็มเครื่องเนี่ยมันมีอย่างอื่นให้ติดตามอีกเยอะนะครับมีกิจกรรมมากมายสำหรับเดือนธันวาคมนะครับลองเข้าไปติดตามดูผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนผมคิวเต็มเครื่องยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ หนึ่งคู่หน้าช่องในวันนี้นะครับเป็นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านเรอัลมาดริดนะครับเจอกับปาซูก้าแข่งเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับสำหรับด้านความพร้อมก่อนเกมของทางด้านเรอัลมาดริดในวันนี้นะครับพวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบแผน 4-3-3 นะครับโดยจะส่งทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์คิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับโรดิโก้นะฮะแล้วก็จูสเบลลิงแฮมเอดูอาร์คาราเวนกานะครับแล้วก็เฟเดริโกบันเบเด้เป็นตัวผู้เล่นแนวหน้าสำหรับเกมในนัดนี้ของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับผมก็เรียกได้ว่าจัดชุดใหญ่เลยในส่วนของผลงาน 5 นัดหลังล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับก็ถือว่าประคองตัวเองได้ดีอยู่ชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 จาก 5 นัดหลังล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการนะครับส่วนทางด้านปาซูก้าเองนะครับมาจากลีกเม็กซิโกดิวิชั่นนะครับผมก็ชื่อชั้นเนี่ยห่างจากทางด้านเรอัลมาดริดค่อนข้างเยอะนะครับปาซูก้าวันนี้จะมาในระบบแผน 4-2-3-1 นะครับโดยจะส่งทางด้านลอนดอนนะครับแล้วก็ทางด้านโอไดซี่นะครับแล้วก็อลันเบลลิสตานะครับรวมไปถึงเนลสันเดอร์กาซ่านะครับแล้วก็เปโดเปดาซ่านะครับเป็นตัวผู้เล่นแนวหน้าสำหรับเกมในนัดนี้ของทางด้านปาซูก้านะครับส่วนผลงาน 5 นัดหลังล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการของทางด้านปาซูก้านะครับก็ถือว่าประคองตัวเองได้ดีอยู่นะครับชนะไป 2 แพ้ไป 2 แล้วก็เสมอไป 1 รวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับสำหรับเกมในวันนี้ที่เจอกันต้องบอกเลยว่าทางด้านเรอัลมาดริดเนี่ยชื่อชั้นดูดีกว่าทางด้านปาซูก้าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ตัวนักเตะเนี่ยค่อนข้างจะมากความสามารถนะครับและก็ดูดีกว่าปาซูก้าเยอะแน่นอนนะครับกระแสวันนี้นะครับเรอัลมาดริดเนี่ยแบกธนาปาซูก้าอยู่ประมาณ2ลูกผมมองเลยนะว่าน่าจะไปที่กำแพงสูงหรือว่าไปที่สูงเนี่ย 3.5 นะครับผมมองว่าคู่นี้น่าจะมีโอกาสทำประตูใส่กันได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมีแน่นอน 4-5 ประตูเชียร์แบบหน้ากว้างแบบสบายๆไปที่สกอร์สูงนะครับผมมองว่าคู่นี้น่าจะทำประตูกันเยอะนะครับเพราะว่าจริงอยู่ที่เรอัลมาดริดเนี่ยชื่อชั้นอาจจะดูดีกว่าแต่อย่าลืมนะครับบอลแข่งกันนัดเดียวนะครับแล้วก็เป็นรายการชิงแชมป์สโมสรโลกผมบอกเลยว่านัดเดียวเนี่ยไม่มีใครยอมใครแน่นอนน่าจะเปิดเกมบุกใส่กันเต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วให้ไปที่สกอร์สูง 3.5 นะครับระหว่างคู่ทางด้านเรอัลมาดริดกับปาซูก้านะครับผมก็ฝากไว้ด้วยส่วนพี่เพื่อนนะช่องท่านใดสนใจไปดูแนวทางเพิ่มเติม @QT19 เข้ามาครับหรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้เข้ามาได้เลยในครอบครัวเต็มเครื่องครบหมดในวงจรฟุตบอลเปิดใจเข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ